สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปติดตั้งกระเป๋า TokenPocket นะคะ ติดตั้งได้ทั้ง iPhone iOS หรือว่า Android ค่ะ เบื้องต้นนะคะ สมาชิกของเราที่ติดตั้งกระเป๋า TokenPocket จะสามารถไปเอาลิงก์แนะนำให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ วันนี้จะมีเพื่อนๆ อยากจะเปิดกระเป๋า TokenPocket เพื่อนของเอมี่ใช้ iPhone ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอมี่ก็จะเอาลิงก์เปิดกระเป๋าให้เพื่อนก่อนนะคะ วิธีการค่ะ เข้าไปที่ TokenPocket เลย แล้วไปจิ้มตรงรูปคนที่เขียนคำว่า me ตรงนี้นะคะ แล้วไปจิ้มที่คำว่า invite friends หน้านี้นะคะก็จะมี QR code อยู่ ให้เพื่อนๆ ส่งภาพนี้ไปให้เพื่อนของเราติดตั้งกระเป๋าได้เลย จิ้มไปตรงสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม แล้วมีลูกศรชี้ขึ้นด้านบนนี้นะคะ แล้วทำการส่งให้เพื่อนค่ะ เอมี่จะส่งไปที่ไลน์ของเพื่อน เพื่อนชื่อ V นะคะ จิ้มชื่อ V ค่ะ กดแชร์ค่ะ ส่งไปให้ V เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ V เองค่ะ วันนี้ V จะทำการเปิดกระเป๋า TokenPocket นะคะ เอมี่ได้ส่ง QR code สำหรับการเปิดกระเป๋า TokenPocket มาให้แล้วใน LINE เย้ๆ กดรูปภาพขึ้นมา แล้วก็ทำการบันทึกลงไปในโทรศัพท์ก่อนค่ะ ทำการเปิด LINE ขึ้นมา ปิดหน้านี้ไปก่อนนะคะ ย้อนกลับไปค่ะ ไปจิ้มตรงคำว่าหน้าหลักค่ะ มุมซ้ายล่างนี้นะคะ แล้วก็ไปกดเพิ่มเพื่อน จะอยู่มุมขวาบนนะคะ ไอคอนที่ 3 รูปคนและมีเครื่องหมายบวก ตรงนี้เลยค่ะ เลือก QR code ไอคอนกลางนี้นะคะ และเลือกรูปภาพค่ะ อยู่มุมขวาล่างค่ะ แล้วก็เลือก QR code ที่ทำการเซฟเมื่อสักครู่นี้ และจะขึ้นลิงก์สีฟ้ามาให้ด้านบนนี้ค่ะ กดลิงก์สีฟ้าด้านบนนี้ได้เลย เราเลือกคำว่า Mobile เพราะเราทำการติดตั้งแอปในโทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วเลือกที่ที่เราจะทำการโหลดนะคะ จิ้มไปตรงคำว่า App Store สีดำๆนี้นะคะ แล้วก็จะลิงก์มาที่ App Store ค่ะ กดคำว่าติดตั้งหรือตรงรูปคลาวด์ตรงนี้นะคะ รอโหลดสักครู่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นกดเปิดได้เลยค่ะ ตอนนี้ V กำลังจะเปิดกระเป๋าใบใหม่ ให้จิ้มไปที่ไอคอนที่ 2 ที่เขียนว่า No Accounts จิ้มไปเลยค่ะ จิ้มไปตรงคำว่า Tron ได้เลยค่ะ เลือกไปที่รายการแรกค่ะ Create Wallet ค่ะ แล้วเราก็มาทำการตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อเป็นชื่อตัวเองเลยนะคะ ชื่อ V ก็เขียน V แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านจะต้องเป็นตัวภาษาอังกฤษ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และตัวเลข รวมกัน 8 ตัวขึ้นไปค่ะ แล้วก็ repeat ใส่อีกรอบนึงนะคะ ใส่เหมือนเดิมเลยค่ะ และมาจิ้มตรงกลมๆที่เขียนว่า I have read and agree จิ้มด้านบนให้เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ค่ะ และจิ้มคำว่า create wallet แถบสีฟ้านี้ได้เลย หน้านี้นะคะจิ้มคำว่า I got it ด้านล่างนี้ค่ะ และ 3 ช่องนี้เขาให้เราเลือกนะคะ เลือกทั้ง 3 ช่อง แล้วก็กด I got it ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้า รหัสความปลอดภัยค่ะ หน้า 12 วลี หน้านี้เราจะต้องทำการจดบันทึกให้เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตจดบันทึกก่อนนะคะ จดบันทึกตัวบรรจงค่ะ จดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดคำว่า complete backup verify it แถบสีฟ้าด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หน้านี้เขาจะให้เราทำการเติมวลีตามลำดับที่เราทำการจดเมื่อสักครู่นี้ วีก็จะทำการเรียงลำดับนะคะคำแรกค่ะ คำที่ 2 ค่ะ คำที่ 3 ค่ะ คำที่ 4 ค่ะ คำที่ 5 ค่ะ คำที่ 6 ค่ะ คำที่ 7 ค่ะ คำที่ 8 ค่ะ คำที่ 9 ค่ะ คำที่ 10 ค่ะ 11 ค่ะ และ 12 ค่ะ หลังจากนั้นกดคำว่า confirm ด้านล่างนี้ได้เลย Create เรียบร้อยแล้ว แล้วมากดคำว่า I got it ด้านบนนี้ค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ กระเป๋าของ V เรียบร้อยค่ะ จิ้มตรงแถบแดงๆ ที่เป็นชื่อ V ครั้งหนึ่ง แล้วจะเข้ามาหน้ากระเป๋านะคะ กระเป๋า1ใบสิ่งที่เราจะต้องทำการเก็บนะคะ มีอยู่ 5 อย่างด้วยกันค่ะ วิธีการเก็บนะคะ ควรจะเก็บไว้ในสมุดบันทึกของเรานะคะ เอมี่จะยกตัวอย่างให้พี่ๆดูนะคะ เก็บในโทรศัพท์มือถือให้ไปเก็บที่โน้ตค่ะ ไปที่โน้ตเลย กดตรงรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีดินสอตรงนี้นะคะ ทำเป็นข้อๆไว้ได้เลย ชื่อกระเป๋าก็คือ V ข้อ 1 ข้อ 2 รหัสผ่าน รหัสผ่านของเรานะคะ 3 ค่ะ 3 คือ 12 วลี 12 วลีเราก็ทำการจดหรือทำการพิมพ์ลงไปได้เลย เอมี่จะยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเอมี่ทำการจดเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ 4 ที่ต้องเก็บนะคะ ก็คือเลขกระเป๋า เลขกระเป๋าสามารถที่จะไปเอาเลขกระเป๋าที่ตรงนี้เลย จิ้มไปตรงคำว่า Detail ค่ะ เลขกระเป๋าของเรานะคะ จะมีตัว T G V V เล็ก X เล็ก 4 F แล้วก็จุดๆๆนะคะ ด้านหลังจะมีสี่เหลี่ยมซ้อนกันค่ะ จิ้มสี่เหลี่ยมซ้อนกันตรงนี้เลย และกด Confirm ค่ะ ไปที่โน้ตนะคะ เพื่อทำการบันทึกต่อเลย วางเลขกระเป๋าลงไปค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือ private key ค่ะ วิธีไปเอา private key นะคะ เปิดกระเป๋า TokenPocket ค่ะ กดไปที่คำว่า Details ค่ะ แล้วจิ้มคำว่า Export Private Key รายการที่ 2 นี้นะคะ ใส่รหัสผ่านเลยค่ะ แล้วกด Confirm ค่ะ หน้านี้ติ๊กถูกให้ครบทั้ง 3 ข้อเลย แล้วกด I got it ค่ะ แล้วจิ้มคำว่า Copy Private Key ด้านล่างนี้ค่ะ Copy เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปที่โน้ตค่ะ ไปทำการบันทึกต่อเลย วาง private key เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นวิธีการเก็บ 5 อย่าง เก็บความปลอดภัยของกระเป๋า TokenPocket นะคะ กระเป๋าใบนี้สามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง iPhone แล้วก็ยี่ห้ออื่น ๆ ในการที่จะซื้อระบบแล้วก็อัพสล็อตสำหรับแพลตฟอร์ม OxCat นะคะ ขอบคุณพี่ ๆ ทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันที่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ